จะสีดำเลยครับสีดำทั้งตู้เลยนั่นเอง ยอดวิวแอปแกงกันดีไหมถ้ามี คนลืม เฮ้ยเอา เอา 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 สอนเล่นแผน2-1-2นะครับ นะ เก็บไว้จำแล้วนำไปใช้นะครับ หมาเด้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  เดือพาย ขออนุญาตนะครับเอ้ย เฮ้ยเบรกแล้ววะ ไปหรือเปล่า <laughs> ผิดครับผิด เดี๋ยวจะสอนเล่นแผน3-2-1-2นะน้อง มาสอนเล่นแผน2-1-2นะครับ นะ เก็บไว้จำแล้วนำไปใช้นะครับ2-1-2นี่ไม่ได้ว่ะแครี่ต้องอยู่ล่าง
ของท่านช่าง
ทำไปเลยแล้ว
ค่อยคิด
มันต้องเปิดไมค์พูด บางทีไม่ได้อ่านเบน stream มันต้องเปิดไมค์พูดดังนั้นผิดอยู่ดี ผิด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 ที่ลูกผิดที่คนตานี้ไม่เตือนนะจริงแล้วอ่ะเตือนแล้วไม่ผิดอยู่ดีครับผิดอยู่ดีครับผิดอยู่ดีครับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดครับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เถียงครับไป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 เอาปั๊มเดียวพอตัวเดียวพอตัวเดียวพอไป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  ต้องห้าวแซบดิเราอ่ะต้องห้าวแซบน้อย เป็นควยอะไรมาดิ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 เป็นควยอะไรมาดิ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  ดิมาดิกูใส่หน้าทุกอย่างอ่ะมีที่อะไรก็มาดิมีที่อะไรก็มาดิมีที่อะไรก็มาดิ มาดิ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 เป็นไงเป็นไรอะไม่มาดิมาดิมาดิ เดี๋ยวเสร็จพลาสติกยังอ่ะ สวัสดีน้องสวัสดี
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ไม่สีเปล่าเราอ่ะไม่สีเปล่าสีเปล่าไม่สีนะ ไม่สีนะเราอ่ะเดินกลับแล้วเดินกลับ ฟาร์มจ้านี่ไงมันคือแผน2-1-2อยู่เนอะ ไง โจ้มันอยู่ในหลักสูตรและการคำนวณเซมาหมดแล้วจริงๆแล้วอ่ะ คือมันเอา flicker มาเล่นต้นเกมทำให้ทีมเล่นง่ายแต่ตอนนี้คาเฟ่โยนนะเพราะคาเฟ่แบบหิวตังค์มากเกินไปแล้วก็เดินออกไปตายข้างนอกป้อมนะอันนี้นะ มันไม่อยู่ในหลักสูตรเท่าไหร่อันนี้นะ มันอยู่ในการคำนวณของเซมคุงสิครับ แล้วก็สปามด้วย spear นะฮะ
ของเราถูก
เพื่อเรากูดาวต้นเกมแล้วเราเล่นได้ชิวๆอ้าวไอ้ที่นี่นะ
Dragon and Slayer have appeared.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ฮันแน่ฮันแน่
An enemy has been defeated.
มันต้องฮันแน่ใส่ก่อน
Ultimate.
ไม่มี flicker ดิเราอ่ะ
เชอะมาดวลกับข้า
โอ้โหสวัสดีครับน้องชาย หลับไปสบายครับผม มันอยู่ในการคำนวณของไอซีมคุ้งหมดแล้วจริงๆนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นะครับ
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
buff ฟ้า buff แดงมันเกิดเด้ buff แดงมันเกิดเด้
รวมตัวเตรียมบวก
ฟอเรนเจาะ เกาะอยู่ในตำราด้วยเหรอ อะไรฟอเรนเจาะเกาะอยู่ตำราด้วยเหรอ เอาพลังแฝงขนมชั้นลำไว
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ลำวันไหนตายเฮ้ย เฮ้ยบูลลี่น่ะบูลลี่น่ะ ใครทำอะไรเมดกูเฮ้ยมาดิ ห้าหวอนี่ไงมันหนีไงมันติ่มไง มีโดดปะโดดดิ เออเจ้า ไอตัวใหม่นี่มันไอตัวใหม่นี่นะไอตัวใหม่นี่นะ
ศัตรูหายไปแล้ว
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ดีนะดีนะเอาฟอเรนเอนโซนี่งอมแน่เฮ้ยเอนโซก็ชิวมั้ง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เห็นปะ ชิว
Kill.
แบบว่าชิวชิวอะครับ
Down. An enemy has been defeated.
เนี่ย พอเซมแบบว่า
มาดวลกับข้า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เห็นปะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เห็นปะ
กำลังถูก
คือถ้าแบบว่าแบบวันไหนจุดช่วงไหนแบบขี้เกียจฟ้าก็แวะออกมาเก็บคลิปเลนอะไรเงี้ย มันอยู่ในหลักสูตรครับผมฟอเรนไม่จำเป็นต้องเอาพันดิษมาป่าก็ได้ครับจริงแล้วว่าน่า จริงแล้วนั่น
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไร ทำอะไร ทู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  มาดิมาดิ ทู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 มาดิมาดิ
กันเถอะ
ทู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  ถูใส่ด้วยทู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 
ขอให้โชคเข้าข้าง
เฮ้ทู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  ไม่ได้นะจริงอะ ทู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  เป็นเกมแบบเดือดๆนะครับพี่น้อง เฮ้อฟิกเกอร์เลยอ่ะน้องชาย เฮ้อ ไม่โดน อันนี้ใช้จีเครื่องเดิมอยู่ไหมใช่ครับ
An enemy has been defeated.
เต็มยอมรับความจริงคืออะไร ไม่ลูกเพจไม่เตือนอันนี้ผิดที่ลูกเพจลูกเพจคือไม่เตือนไง
Your team has destroyed a tower.
แบบเฮ้ยพี่เซมอย่าลืมหยิบของมาฟาร์มมานะอะไรเงี้ยลูกเพจไม่เตือนนะนี่ลูกเพจผิดอ่ะอันนี้ลูกเพจผิดนะคนในเล่นเขามาเล่นตานี้ผิดนะจริงๆแล้วอ่ะเอาแดงไปเลยคาเฟ่แดงไปเลย เอามาแบ่งปงแบ่งปันกันฟงกันฟาร์มยิบปงยิบป่าน่ะ
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เคลียร์เลนก่อน
อยากได้บูโกมานาหมด ครับ ครับ ฝันดี
An ally has been defeated. Legendary!
Legendary
ไม่ดีเลยนะสหาย
ฟอร์มไม่ดีเลยอะสหาย ขอแยกวาร์ปตรงนี้เลยนะครับผม มีซีเนียร์โดดมีซีเนียร์มีโดดนี่หว่ารอเล่นรอเล่น
Skill ultimate
เดือไพ่
An enemy has been defeated. Legendary!
เอากูไปลงแค่นั้นแหละ
Your team has destroyed a tower.
บอกแล้วว่ากุ้งมันมีประโยชน์นะครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
นะครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ขออนุญาตนะครับเอ้ยอีสัตว์นี้สัตว์นรกนี่แม่ง อะไรอะไร อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ เฮ้ยอาจารย์
Your team has destroyed a tower.
มันคือแผนการค้ำป้อมอยู่ลึกๆให้เพื่อนดันป้อมได้ถูกต้องครับ ทำดีทำดีทำดีเหมือนเป็นแผนใช่ป่ะเพื่อน ใช่เพื่อนใช่เพื่อนทำดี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 
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เออป้อมถูกต้องถูกต้องนั่นแหละตี dark ตี dark ครับผมตี dark ตี dark เพื่อนตี dark เพื่อนตี dark เออ ค้ำป้อมไง คือคนเราไม่เป็นต้องสกอร์ดีเสมอไปเว้ยเราแค่ค้ำป้อมให้เพื่อนเล่นได้แค่นั้นเองนะครับ จำไว้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยโยนอะไรเฮ้ยใครบอกอะไรเฮ้ย อันนี้คือใส่ร้ายนะอันนี้คือการใส่ร้ายแล้วไม่มีความเชื่อใจกับคนในทีมนะอันเนี้ย มันทำให้เราแพ้ได้นะครับผมเราต้องเชื่อใจนะว่าแบบบางทีเราแบบเปิดไฟเพื่อนนะเข้าไปเล่นป้อมให้ลึกๆอะไรเงี้ย
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
Bloodbath.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Your team has destroyed a tower.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เห็นปะมันไม่ยากครับผมเพียงเราก็สามัคคีกันนะครับผม
Tower.
มันก็แค่นั้นเลยจริงๆนะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เออกูอีกแล้วมันต้องเป็นกู
มาดวลกับข้า
อ้าว
Dominating.
แรงที่เป่งเลย ตีไม่โดนจบเลยกู
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เฮ้ยแต่รีไวอยู่ลูกกูดาว35เปอร์แน่ ก็มา
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ก็มา อะไรทำอะไร ต้องการอะไรทำเพื่ออะไร จะเอาอะไรทำอะไรอ่ะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
You have defeated an enemy.
เฮ้ย ผ่านนิดเดียวผ่านนิดเดียวไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจกำลังเดินมาใช่ปะล่ะเออ แบบลืมคุยกับเพื่อนไงเมื่อกี้รีบเล่นไปนิดนึง
Legendary. Shut down.
เมื่อกี้แบบพลาดนิดนึงพลาดนิดนึงแบบลืมคอกับเพื่อนลืมคอกับเพื่อนแบบไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีแล้วทำดีแล้ว ไปกลับมามังกรกลับมามังกรเพื่อนกลับมามังกรกลับมามังกรใช่ไหมใช่ไหมเออ พอเล่นป่าที่ไม่ใช่ป่าเฮ้ยฟแตกป่ากูหายไปไหนเนี่ย
รวมกันเราอยู่
บอลโลมดึงคอฟเล่นกับมันหน่อย
รวมตัวเตรียมบวก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเมดเอามาฟ้าเปล่าเมดเอามาฟ้าเปล่าแบ่งปันแบ่งปันเอ้ยมีแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเองเอาเองเอาเอง ดูดอกลัดดะดูดอกลัดมังกรนะแบบสุดตึง ฮึบ นะ มันเป็นชื่อกูจริงๆแล้วอะแต่เกมแบบว่ากลัวแบบขายหน้าไงแบบตีมังกรก็ตั้งนานแล้วกลัวโดนดูรัดไง
เชื่อดีใช่ไหมล่ะ สอง
You have defeated an enemy.
วู้ ไม่ตายเลย ไหลวะมันเบาไปหรือเปล่า
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
มึงดูกูรับ damage ตายก่อนตายดิเกือบ20,000เลยนะ ที่อะไรเนี่ย พี่คิดว่า skin นี้กับสตรีมเมอร์อันไหนสวยกว่ากันครับสตรีมเมอร์แต่ว่าสวยกว่าครับแต่ skin นี้มันรู้สึกมันเท่กว่า อันนี้ว่าเล่นตำแหน่งอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้ใช่ครับมั่วครับมั่วทรงชิบหายเลย ปลาดอกปล่อยอนาล็อกป่ะพี่ยังไงอะ
รวมกันเราอยู่
เพจไหนแบบรูปเพจเฟี้ยวสุดครับ มันต้องพูดถึงมันไม่ต้องพูดถึงโฟเรนป่าที่ไม่ใช่ป่า เดี๋ยวมันมีปั๊มเพิ่ม damage จริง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบสกูตีเมดกูตุยเฮ้ยใครทำอะไรเบสกู
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. Double
ว้านิดเดียวเองอีกแล้วมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วลาวิวอีดอกทองอียัดเป็ด
Enemy has been defeated.
อียัดเป็ด มีอีกแล้วนะตัวเดียวเลยลาวิวน่ะอู แย่มากครับแย่มาก ขอจอง MVP เย็ดเค แล้วล่าสุดกูตำแหน่งอะไรเนี่ย นั่นสิกูตำแหน่งอะไรเนี่ย นั่นแหละสิ What is ตำแหน่งอะไร อยู่แล้วครับผมขออนุญาตแอคนะครับผมขออนุญาตแอคนะครับผม ไหนไหนใครมันจะแย่ง MVP กูนะฮัลโหลนะ อะไรนะ อะไรนะใครแย่ง MVP กูนะฮัลโหลอะอะไรนะ ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยครับผมขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย